โอ้ตัวนี้ โอ้คันเบ็ดจนหลุดมือนะครับ โอ้ย ใส่ น่าจะโลละครับตัวนี้ โอ้ย คันเบ็ดจนหลุดมือครับกำลังสิลุกหนีพอดี นำมากัดได้ยินเสียงปั้วแรกบ่ถึงนะครับ ปั้วสองเรียบร้อยครับ เอ้ย มาแล้วครับ เดี๋ยวครับแป๊บนึง โทฟี่ของปี เย็น นี่ครับเอาเว้ย โลครับตัวนี้ ตู้สีขาวครับ ตู้อยู่โดนเติบครับ นี่แหละครับคือผลดีของข้อดีของบักตู้ ที่ว่า ปลาเขียวๆนะครับมันจะใส่ได้ผลดีครับเพราะว่าไม้นี่นะเป็นไม้มหาชน คนมาดูครับ แล้วส่วนมากเขาจะใส่แค่ กบใบหลิวครับ กบเลื่อยอย่างที่มันจะบ่มีนะครับ เขาก็เลยบ่ได้ใส่นะครับ ก็ เลือกใส่ที่ action ที่ปลายังไม่เคยเห็น นะครับ จะได้ผลดี ครับนี่ครับ มาแล้วครับโทฟี่ ใส่โล ฝากผลงานด้วยครับกบยางไทภู สุดยอดครับ